ชุดกระทะกดไข่นกกระทานะครับ กระทะเบอร์ 55 นะครับผม ตัวนี้ จะเป็นใหญ่กว่ากระทะนะครับ โครงจะอยู่ประมาณ 33 เซนนะครับผม ความสูงนะครับ อยู่นี่ 60 นะครับ ขึ้นมาอีก 10 นะครับ เป็น 70 นะครับผม เป็นโครงเหล็กกล่อง 1 นิ้วนะครับผม 1 นิ้วคูณ 1 นิ้วเลท304 นะครับผม ห่อด้วยสแตนเลส304 บาง 0.4 มิลนะครับ ทั้งตัวนะครับผม รอยอาร์คนะครับผมรอยอาร์คนะครับ ทั้งตัวนะครับ กระทะเบอร์ 55 นะครับ เจาะรู 10 มิลนะครับ เบอร์ 55 จะอยู่ประมาณ 140 กว่ารูนะครับผม แป๊บ 1 นิ้วครึ่งนะครับ ไฮไลท์ก็คือตัวล็อกนะครับผมตัวล็อกนะครับ ดูนะครับฟืดจะเลื่อนลงไปนะครับ ล็อกครับ อยู่ครับผม ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ใบล่างเป็นกระทะสแตนเลสเหมือนกันนะครับเบอร์ 55 เซนนะครับ หัวแก๊ส KB5 นะครับ โอเค ไฮไลท์จุดหนึ่งก็คือตั้งนะครับผม สามารถขยับขึ้นลงได้นะครับ ปรับเอาตามขนาดนะครับ ต้องการขนาดไหนนะครับ ปรับได้อีกประมาณ 2 นิ้วนะครับผม เวลา ปลดล็อกนะครับ ดึงขึ้นนะครับมันจะหลุดนะครับ ดึงกดลงมา ระยะห่างตัวนี้ผมตั้งไว้ ประมาณ นี้นะครับผมประมาณคิดว่าประมาณสัก5 เซนประมาณ3 เซนนะครับประมาณ3 เซน กดลงอีกได้นะครับผม นะครับผม ลื่นครับ แล้วก็ยกขึ้นนะครับ มันก็ล็อกเองนะครับผม แล้วก็ดึงกลับนะครับ ปึ๊บ ใช้งานได้นะครับ หัวชนพอดีโอเคเตรียมส่งครับ